มันทำให้หน้าเราพังมากๆ เราเจอร้านที่ขายเสื้อสีสันธีมนี้ของเราที่ใส่เป็น อันนี้คือต้มแซ่บส้มตำ
Bring him back out where it's safe, why not?
Go in there. No, of course you're not, because we have to maintain quarantine.
No, I can do this.
Stop.
I can, I can, I can do this. Um,
Can you try and distract it?
yes, yes. Um, um, I'll see if I can interest it in the what.
There must be some way.
มีบางอย่างเกิดขึ้นกับหน้าเรา นั่นก็คือผด แสดงว่าต้องใช้อะไรแพ้แน่ๆ
There. We let it in here.
Retreat in tranquility and seal ourselves off.
ทุกคนคือขนมอันเนี้ยอร่อยมาก เราชอบกินมันมากๆเลยอะแต่ก็คือไม่รู้ดิสำหรับเราคือมันหาซื้อยากมากๆ แล้วก็คือบังเอิญเราไปเจอมันที่ร้านที่มันซูเปอร์มาร์ทที่มันขายในตรง บี ที เอส อะซึ่งเราไม่สามารถซื้อได้จนกว่าเราจะแตะบัตรผ่านเข้าไปใช่ปะล่ะเพื่อที่ว่าจะขึ้นไปตรงนั้นเราไปเจอตรงร้านนั้นพอดีเราก็เลยซื้อมากินห่อใหญ่ของเขาแค่ประมาณห้าสิบเจ็ดบาทเอง แต่อันนี้มันแตกแล้วอะ อืม แต่ก่อนคือในเซเว่นเขามีขายนะ แต่คือเดี๋ยวนี้เซเว่นที่เราไปบ่อยๆหรือว่าแถวตลาดอะคือมันไม่เจอแล้วอะ อร่อย ตำข้าวโพดคือสีสันน่ากินมาก นี่ก็คือส้มตำคือ ร้อนแรงสุดๆผลไม้ ซาบะ ก็คือ เออ เออ อันนี้จิ้งหรีดมันใช่ป่าวะ แล้วก็อันนี้ดักแด้งำงำ
Attention Puget Sound Energy customers. P S E Rebates Northwest has teamed up with P S E to help their customers save as much money and energy possible.
A trip from a missing teenage girl to the brutal, horrific murder of a hundred fourteen stab wounds.
อืม ตำข้าวโพดอร่อย
Friday.
In the Arctic Circle are crowded by one of the most spectacular assemblies of fish.
ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้ก็มาถึงช่วงเวลาอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันเข้านอนของเราแล้ว คือเราไม่แน่ใจว่าในโทรศัพท์มันจะเห็นหรือเปล่าว่าหน้าเรามันขึ้นผด เนี่ยเห็นไหม คือมันขึ้นตรงหน้าผากก็ขึ้น เห็นไหม ตรงเวลาแสงมันสะท้อนอะ โดยเฉพาะช่วงหน้าแก้มมันก็ขึ้น ซึ่งตอนนี้มันเป็นปัญหากับเรามากๆ สองสามวันที่ผ่านมาจู่ๆผดมันก็ขึ้น คือเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสาเหตุมันมาจากอะไรนะ เพราะครีมที่เราใช้อะมันก็เป็นตัวเดิมเหมือนเดิมทุกๆวันเลยอะ แต่ก็คือถ้าเรามาลองสังเกตรายละเอียดดูก็คือเท่าที่เรานึกออกนะ อย่างแรกคือมีเซรั่มตัวหนึ่งที่เราใช้ประจำ แต่ว่าจู่ๆมันก็หมดใช่ปะล่ะ แล้วทีนี้เราก็จะต้องซื้อใหม่ใช่ไหม แต่บังเอิญว่าร้านประจำที่เราเคยสั่งซื้ออะ มันโซเอาหมด คือมันไม่มีขายแล้ว ฉะนั้นเราก็เลยต้องไปดูร้านใหม่ ซึ่งร้านใหม่ที่เราไปดู การเลือกของเราก็ต้องดูเรื่องรีวิว แล้วก็เรื่องการขายว่าเขาขายได้ดีได้เยอะไหม แล้วก็น่าเชื่อถือหรือเปล่าอ่ะ เพราะว่าเราก็กลัวว่าจะไปซื้อแล้วได้ของปลอมมาใช้ใช่ไหมล่ะ ประเด็นก็คือเออเราไปเจอร้านนั้นแล้วเราก็ถูกใจเราก็เลยตัดสินใจซื้อ เราไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะสินค้าเขา เป็นสินค้าของปลอมหรือว่ายังไงนะ ประเด็นที่ทำให้เราคิดเรื่องนี้ก็เพราะว่า สองสาม วันที่เราเริ่มใช้มันนะมันก็เริ่มเกิดปัญหาสิวผดขึ้น ฉะนั้นเราก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะ งดใช้มันดีหรือเปล่า อืม เพื่อที่ว่าจะได้ดูสังเกตการณ์ว่า อืม มันเป็นเพราะตัวนี้ไหม เพราะว่าทุกครั้งเราใช้ตัวนี้อยู่แล้วนะยี่ห้อเนี้ย แต่ประเด็นคือว่าเราแค่เปลี่ยนร้านไง เลยไม่แน่ใจว่ามัน ของจริงหรือของปลอมอะไรหรือเปล่าหรืออาจเป็นเพราะว่าเราบำรุงครีมกับเซรั่มผสมกันซึ่งมันอาจจะไม่เหมาะสมที่ต้องเอามาบำรุงผสมกันอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เราแพ้หรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ตอนนี้เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะเช็ดหน้าล้างหน้าอะไรให้เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาร์กแผ่นมาร์กแล้วก็ลดการบำรุงหน้าที่ใช้ เยอะเกินไปอืมคือเรามีเรื่องเล่าเว้ยคือว่าเราอ่ะเคยมีประวัติหน้าพังมาก่อนคือเราไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะสารสเตียรอยด์หรือว่าเป็นจากสารเคมีที่อยู่ในตัวครีมหรือเปล่านะแล้วคือมันทำให้หน้าเราพังมากๆคือทั้งผดเห่อพวกสิวมีหนองหัวช้างอะไรเงี้ยคือมันบุกเข้ามาที่หน้าเราเต็มที่เลยอะตอนนั้นนะแล้วตอนนั้นคือเราอายุประมาณสิบห้าสิบหกนี่แหละ ด้วยความที่เป็นเด็กไงแล้วก็อยากสวยแต่ไม่รู้แล้วด้วยที่ความไม่รู้ใช่ไหมสมัยเด็กเราก็อืม ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ไปห้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราไปเจอร้านทุกอย่างยี่สิบบาทใช่ไหมคือมันขายทุกอย่างยี่สิบบาทอะสมัยก่อนคือแบบตอนเด็กอะเนาะมันก็ตื่นเต้นอะแล้วทีนี้เราก็ไปเจอครีมซึ่งเป็นรองพื้นคือเราไม่เคยใช้รองพื้นมาก่อนใช่ไหมก็เลยอยากจะเริ่มใช้ลองใช้อะไรอย่างเงี้ยคือเด็กกำลังแตกเนื้อสาวอะอืมอะไรประมาณเนี้ยก็คือลองซื้อมาใช้ซึ่งเราจำราคามันได้เลยราคามันแค่ยี่สิบบาทเองอะยี่สิบกว่าบาทนี่แหละถ้าเราจำไม่ผิดอะรู้แต่ว่าไม่เกินสามสิบบาทแน่นอนตอนนั้นน่ะแล้วตอนนั้นมันก็ทำให้เรารู้จักคำว่าหน้าพังเพราะครีมราคาถูกตอนที่ตัดสินใจซื้อลองมาใช้ใช่ปะ ช่วงแรกๆอะประมาณทาไปมันยังไม่รู้ตัวไงแต่ประมาณพอครึ่งชั่วโมงได้อะมันเริ่มเห่อมันเริ่มปรากฏออกมาให้เห็นตรงหน้าคือทีแรกมันจะขึ้นมาเป็นสิวผดใช่ปะแล้วสักพักนึงมันก็จะเป็นสิวแบบ หัวใสๆผดเม็ดเล็กๆแล้วสักพักนึงมันจะเริ่มพัฒนาการแบบมีทั้งสิวเห่อสิวหัวช้างแบบ คือมันขึ้นมาแล้วมันก็คันหน้ามากเลยมันจะขึ้นตรงโซนแก้มเนื้อที่เราแบบโดยเฉพาะตรงพวกส่วนที่เราชอบย้ำๆอะไรอย่างเงี้ยจุดตรงนั้นแหละเป็นปัญหาเริ่มต้นที่เราทำให้เราแก้สิวไม่หายสักทีคือมันเป็นเหมือนหายนะในใจเราเลยนะมันเรื้อรังมาหลายปีแล้วหลายปีที่ว่าก็คือจนมาถึงปัจจุบันนี้ที่มันก็ไม่ได้หายสนิทที่เราหมายถึงว่ามันไม่ได้หายสนิทก็เพราะว่าถ้าเกิดเราไปใช้อะไรแพ้อะไรเงี้ยมันกลายเป็นคนที่แบบผิวหน้าแพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยเลยอะเรามีรูปที่ถ่ายไว้ตอนสิวเห่อสิวผดด้วยนะเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นให้ดูถ้าเกิดมันเอาขึ้นได้อะก็คือแบบมันมันแย่มากทุกคนคือตอนนั้นแบบรู้สึกเสียใจมากเลยอะคือความไม่รู้ของเราอะมันก็ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นแต่ปัจจุบันมันก็คือดีขึ้นมากแล้วนะถึงแม้ว่าบางทีมันจะยังมีสิวผดบ้างเป็นช่วงบางเวลาเล็กๆน้อยๆอะหรือไม่ก็สิวหัวช้างอะไรเงี้ยมันอาจจะมีนิดๆหน่อยๆซึ่งเราสามารถรับได้อยู่ในสถานการณ์ที่แบบปกติถึงจะพูดแบบนั้นแต่เรื่องสิวมันไม่ใช่เรื่องเล็กสำหรับเรานะคือมันเป็นเรื่องใหญ่ อยู่ไม่น้อย แล้วเพราะปัญหาสิวใช่ไหม มันก็ทำให้เราคิดมากจนบางทีมันก็สามารถเข้ามากระทบจิตใจเราให้เราคิดมากอย่างเงี้ย เราก็จะรู้สึกไม่สวย แล้วความมั่นใจในตัวเรามันก็จะหดหายน้อยลงไปด้วยอะเราเชื่อว่าบางคนอาจจะเป็นเหมือนเรา หรือไม่ก็บางคนอาจจะไม่เป็นแบบเราก็ได้ ก็ดีใจกับเขาด้วย แต่ว่าบางทีอะพวกสิวที่เป็นสิวหัวช้างอะไรเงี้ย ที่มันชอบเกิดขึ้นซ้ำบ่อยตรงที่หน้าแก้มเราอะคือมันชวนให้เราหงุดหงิดมากเลยนะ คือตรงนี้เห็นไหมอะคือข้างเนี้ยคือเป็นข้างที่สิวหัวช้างชอบขึ้นบ่อยมาก เราคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าอาจจะเกิดจากเออประสบการณ์ที่ผ่านมา เพราะว่าเราอาจจะ เคยใช้ครีมที่มันไม่ดีอย่างเงี้ย มาทาย้ำข้างนี้เยอะ มันเลยอาจจะทำให้ข้างเนี้ย แก้มข้างนี้มันดูอ่อนแอหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วล่าสุดคือเรามีสิวที่เกิดในที่แปลกๆมาก แปลกมากจริงๆสำหรับเราก็คือตรง หลังท้ายทอยตรงนี้ตรงคอเรา มันเคยมีสิวหัวช้างที่เป็นเม็ดขาวๆอ่ะเกิดขึ้นทุกคน แล้วคือแบบ มันทำให้เราปวดคอเว้ยแบบช่วงแรกๆอ่ะมันยังไม่ได้ขึ้นเป็นเม็ดขาวๆใช่ไหม มันจะเป็นแบบสีแดงๆนูนๆขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วมันทำให้เราอ่ะไม่สามารถหันคอได้อ่ะ มันทำให้แบบปวดคอแบบเงยคอก็รู้สึกปวด คือถ้าแบบทำผิดท่าหมายถึงแบบหันผิดท่าหรือยกแขนผิดท่าอย่างเงี้ย มันจะทำให้รู้สึกปวดเกร็งคอมากอะจนเรารู้สึกกังวลว่า มันจะเป็นอะไรหรือเปล่า แล้วหลังจากช่วงประมาณ สองสาม วัน มันก็เริ่มจะเห็นสิวชัดเจนขึ้น ซึ่งเราได้ถ่ายรูปมันไว้ คือแบบความแปลกประหลาดที่มันเกิดขึ้นตรงคอเราที่สิวมันขึ้นตรงนั้นอะมันทำให้เราอยากจะเก็บรูปไว้ เผื่อว่าแบบมันจะเกิดขึ้นซ้ำไหมก็ไม่แน่ใจใช่ไหม เราก็เลยถ่ายตั้งแต่เริ่มต้นที่มันปวด จนกระทั่งมาตอนช็อตสุดท้ายที่มันแตก ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ ฉันไม่เคยเจอแบบนี้ แล้วก็คือแบบมีใครเป็นแบบนี้บ้างหรือเปล่า คิดในแง่ดีมันก็ขำแต่มันก็น่ากลัวเหมือนกัน เรียกง่ายๆคือว่ามันก็ตลกร้ายอะเราขอบอกเลยว่าเราไม่เคยไปใช้การรักษาโดยคุณหมอหรือว่าเข้าคลินิกในการทำหน้าอะไรเลย แต่จากประสบการณ์ล้วนๆของเราก็คือตลอดหลายปีที่ผ่านมาหลังจากที่หน้าเคยพัง พังยับแบบหนักๆมาเลยอะจนถึงปัจจุบันเนี้ยหลายปีอะเราก็เสียหายไปจากการใช้เงินแล้วก็ชอบดูเว็บไซต์ต่างๆคำแนะนำรีวิวอะไรของหลายคนแล้วก็มาปรับปรุงใช้กับเรา เราใช้หลายตัวมากเลยนะพยายามทุกๆอย่างคือแบบเพื่อที่ว่าน่าจะกลับมาดีได้ จนกระทั่งในที่สุดปัจจุบันนี้มันก็ กลับมาดีขึ้น ตอนนี้เราก็รู้สึกว่าหน้าเรามันเข้าที่เข้าทางดีขึ้นแล้ว จนกระทั่งตอนนี้ที่ ผดมันขึ้น ซึ่งเราจะต้องมาเช็คดูว่ามันเป็นเพราะอะไร เอาล่ะเดี๋ยวเราก็จะไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันก่อนนะ อืม คือเรามาร์กหน้าแค่ สามถึงห้า นาทีเท่านั้น หลังจากมาร์กแล้วเราก็จะนวดคลึงๆไม่ให้หน้ามันเยิ้ม เพราะว่าน้ำที่เขามาร์กคือมันฉ่ำมาก อุ๊ย เราใส่เนยไหม มึงใส่เนยไหม
กูใส่เนย
เอ้า
กูใส่เนย
บอกคำหยาบเห็นยัง
ก็ไปใส่แต่นะแน่แน่แน่อยู่ซื่อนะ กูนึกว่าเนยมันใส่ตอนใส่กระทะ
ไม่ค่ะ เราจะคนเข้ากันเพื่อเป็นออมเล็ตรู้จัก ไม่ใส่เยอะค่ะ เอาแค่นี้พอ อืม มันติด แล้วเราก็ต้องใส่มะเขือเทศลงไป จริง จริงจัง จริงจริง เย่ นี่คือมื้อเช้าของเรา น่ากินไหมจ๊ะ ปิ้งอืมจัง คือช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไร ก็คือหลายวันมาแล้วอะ จะเกือบอาทิตย์แล้วด้วย คอเราเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ ชอบไอแล้วเหมือนมีเสลด อะไรต้องอม คือกระจกอันนี้น่ารักมากเลย มันก็จะดึงออกมาได้เนี่ย คือเราได้แถมเป็นของฟรีจากที่สั่งรองพื้นของเขามา น่ารักมาก คือมันให้จับเนี้ย แล้วมันก็ทาลิป แล้วคือในกระเป๋านี้ของเราคือรกมาก ดูดิ มีทั้งที่ซับมัน บัตรประชาชน ครีม ลิปสติก นี่เป็นพวกสร้อยคอ อันนี้ก็ลิปสติก
Mister Clean Magic Eraser. Wow, where has this been? The job done. And try Mister
Order, men and women's bathrooms, in fact, everything that requires the senses, brains of an adult. But look.
I got the idea from when Brian had to wear that cone after his operation. Okay, okay, if I make this, you're all gonna get laid.
คือเวลาหน้าแพ้หรือหน้าขึ้นผดอย่างเงี้ย แล้วพอแต่งหน้าออกมามันก็จะไม่ค่อยเข้าหน้า แล้วมันก็จะดูไม่ค่อยสวย มันจะดูไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่อ่ะ ซึ่งมันทำให้เรานอยมาก แล้วก็คือวันนี้ชุดของเรา แปลกปะ คือสีเขียวกับสีแดงตัดกันเลย เราเจอร้านที่ขายเสื้อสีสันพอดี เข้ากับธีมวันนี้ของเราที่ใส่เป็นสีตัดขนาดนี้ บางทีการแต่งตัวแบบสีตัดกันมันก็เป็นสไตล์อีกอย่างหนึ่งนะ ที่ไม่ใช่พวกคุมโทนอะไรอย่างเงี้ย เชื่อไหมว่าเราเดินสองสถานีเพื่อไปสยาม
ดูหนังฟรีแบบพรีเมียมได้ง่ายๆ เฮ้ย มา plus กันต่อกับเนดีกว่า plus แล้ว plus อีก
Oh my God. We could make people.
เมื่อเงยหน้าไปคุณก็จะเห็นเครื่องบิน ฮิฮิ คือหลังจากเราไปท็อปมาใช่ไหมเราก็ซื้อ เบเกอรี่มาอันนึงแล้วซึ่งคือตอนที่เราไปหยิบมันใส่ถาดอะคือเราพลาดแล้วเราก็ทำมันเละหน้ามันคว่ำลงเว้ยแล้วก็คือถ้าจะเปลี่ยนเอาอันใหม่ก็คงจะ รู้สึกเกรงใจอะเพราะว่าชิ้นนี้มันก็เสียหายไปแล้วเราเป็นคนทำพังเองซึ่งเสียดายมากเลยอะคือแบบหน้าน้องคือเละไปเลย เดี๋ยวเราหยิบหน้าน้องขึ้นมาไว้ข้างบน ให้น้องดูสวยๆหน่อย ตอนที่อยู่ในตู้กระจกคือน้องสวยมากแต่เป็นความผิดเราเองที่ทำน้องพัง อืม อร่อย ฮัลโหล วันนี้ก็เป็นอีกวันของเรา ก็คือเรากินข้าวเย็นไปแล้ว แต่ก็คือ เหนื่อยอะวันนี้รู้สึกเหนื่อยๆล้าๆยังไงก็ไม่รู้ ก็เลย ไม่ได้หยิบมือถือขึ้นมาถ่าย รู้สึกไม่ค่อยสบายตัวนิดนึง เพราะเหมือนว่าในคอเรามันเหมือนมีอะไรแล้วมันทำให้เราไอไม่หยุดอะ แล้วคือช่วงนี้คืออย่างที่พูดไป เราชอบแต่งตัวแบบมีสีสันต้อนรับซัมเมอร์ป่ะ เราไม่ค่อยอยากจะคุมโทนเท่าไหร่อะเราจะชอบแต่งตัวแบบมีสีสันแล้วก็สีตัดกัน ซึ่งมันเป็นสไตล์การแต่งตัวอีกแบบหนึ่งที่เราชอบ แล้วถ้าเกิดใครได้ลองทำอ่ะ คือมันสนุกมากเลยนะ ได้แบบลองใส่สีที่มันขัดใจกันนะแบบประมาณแบบว่า สีชมพูกับสีเหลือง เสื้อสีเขียวกระโปรงสีแดง คือทีแรกมันก็อาจจะดูแปลกๆหน่อยแหละ ถ้าใครยอมรับได้อะคือแบบถ้าใส่ออกมาแล้วมันรู้สึกสนุกกับเรา คือมันก็จะสนุกเว้ย แล้วก็คือปัญหาตอนนี้ผดก็ยังไม่ลดลง เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เอาเป็นว่าเราขอปิดคลิปตรงนี้เลยก็แล้วกัน เพราะว่า <coughs> ขออภัยค่ะ เพราะฉะนั้นก็ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้แล้วดูกันเยอะๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ วันนี้เราไปก่อน บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า